สวัสดีค่ะ พอดีมีน้องท่านหนึ่งอยากรู้ว่า อาหารโรมาเนียเนี่ย ที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูเนาะเพราะว่าดิฉันก็ทำอาหารโรมาเนียไม่ค่อยเป็นนะคะทำเป็นอยู่ไม่กี่อย่างเองเนาะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า ซามาเลนะคะถ้าของโรมาเนียเนาะเขาเรียกภาษาโรมาเนียซามาเล ก็คือ ใช้กะหล่ำดองกะหล่ำดองเนี่ย เขาดองเป็นหัวนะคะเราจะใช้ใบมันเนี่ยในการห่อ เดี๋ยวเราจะดูทีละขั้นตอนเนาะอันเนี้ยหมูบดที่เขาใช้ใส่เครื่องนะคะบดแบบอย่างละเอียดแล้วนะคะ เนี่ยโลนึง แล้วก็ไข่2 ฟอง ของเราใช้2 ฟองนะบางท่านอาจจะใช้1 ฟองอะไรก็ว่าไป แล้วก็ผักชีลาวเราค่ะ ผักชีลาวเราตรงก้านมันเนี่ย ให้หั่นเป็นอย่างข้อมือเราเนี่ยแต่ถ้าเป็นใบมันนะทำเป็นฝอยๆนะคะ หรือว่าเอาที่มันสวยงามแล้วก็ข้าว เป็นข้าวเจ้านะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่แบบมันมียางเยอะๆก็ได้หรือแบบไหนก็ได้ที่เราเห็นในตลาดนะที่ไม่ เนี่ยดิฉันไม่ได้ใช้ข้าวหอมมะลินะเพราะว่าข้าวหอมมะลินะเอาไว้กินเนาะคะข้าวพวกนี้มันจะเป็นยางเยอะแล้วก็เลย เอาอะไรก็ได้นะข้าวเจ้าประมาณสักถ้าหมูโลนึง ไข่2 ฟองดิฉันใช้ข้าวประมาณสัก ไม่เยอะมากเราต้องเอาไปต้มก่อนต้มนะคะต้มให้มันแบบสุก แล้วปล่อยให้มันเย็นมันก็จะเป็นก้อนใช่ไหมคะข้าวนะแบบ ให้มันขึ้นอืดแล้วก็เป็นก้อนนะแล้วก็ค่อยมาผสมช่วงเราผสมเราจะให้ดูอีกทีนึงเนาะก็คือเอาข้าวแล้วก็เอามาต้มสัก4 กรัม4อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกอะไร4เนี่ย4กรอบมือเราใช่ไหมแล้วก็เอาไปต้มค่ะเดี๋ยวเราทำเสร็จเราจะถ่ายให้ดูเป็นขั้นตอนเนาะอันเนี้ยแค่แนะนำมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยดูตอนถัดไปเนาะ โอเคเราล้างแล้วนะคะต้มแล้ว ก็คอยคนนะคะถ้ามันเริ่มเดือดแล้วคอยคนตรงก้นมันนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อเนาะ แล้วก็ดูไปถ้าแบบ ชิมดูว่าถ้าสมมติว่าเม็ดข้าวมันยังไม่สุกเนาะเราก็เติมน้ำทีละหน่อยลงไป ตอนนี้เพิ่งตั้งไฟนะคะตั้งไฟเดี๋ยวปล่อยให้มันสุกเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ถ้ามันสุกแล้วมันจะปล่อยให้มันเย็นมันจะอืดขึ้นมานะ ข้าวมันก็จะเป็นก้อนๆนะคะไม่มีน้ำเนาะ โอเคค่ะ โอเคในระหว่างที่เราต้มข้าวนะคะเราก็มาเตรียมผักเนาะเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ค่ะที่เราซอยเนาะแต่ว่าไอเนี้ยเราจะซอยแบบเนี้ย เพราะว่าเราจะเอากลิ่นมันค่ะเอาไปวาง ตอนที่เราเอาลงหม้อเนาะให้มันมีกลิ่นอันเนี้ย ก็เขากินอยู่แต่อันเนี้ยเขาไม่กินกันเนาะแค่ให้มันมีกลิ่น โอเคดูขั้นตอนต่อไปเนาะ โอเคในระหว่างนี้นะคะหลังจากที่ทำผักเสร็จละเราก็มาเตรียมกะหล่ำค่ะ เราจะทำให้ดูนะคะว่าเราทำแบบไหน ปกติแม่แฟนแกจะใส่นั่นด้วยเราลืมไปซี่โครงหมูที่เขา อบควันไฟนะคะหรือว่าไส้กรอก หั่นเป็นท่อนๆใส่ลงไปด้วยแต่ว่า อย่ากระนั้นเลยเนาะมันยุ่งยากเราไม่ได้ซื้อมาเราก็ ทำเฉพาะนี่แหละค่ะ ตามสูตรที่เรามีเนาะที่เราบอกไป เนี่ยค่ะกะหล่ำจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เราก็ เตรียมนะคะเอาออกมาทีละแผ่นเนาะ เอาโอ้เขาหั่นตรงนี้ให้แล้วเนี่ยค่ะ เตรียมไว้ เผื่อไอ้นั่นนะคะเผื่อไอ้ ข้าวมันจะสุกเนาะเนี่ยเราจะให้ดูตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ เราจะต้องเอามันออกเนาะเพราะว่าเราจะเอามาพันเหมือนห่อปอเปี๊ยะน่ะ เราจะต้องเอาตรงนี้ออก เนี่ยค่ะ อันนี้ ตามสูตรแม่ย่านะคะเราไม่ได้ทำกับข้าวแบบเนี้ยของโรมาเนียนานค่ะเพราะว่าเรา จะกินกับข้าวไทยแล้วก็แฟนแกก็จะกินอาหารที่แบบไม่ยากอ่ะก็ทำบางทีแม่แกก็ ทำมาให้อะไรเงี้ยทำมาให้เนี่ยค่ะเราเอาออกละ ต้องดูไปค่ะว่ามันนูนขนาดไหนเพราะว่ามันจะห่อยากอะค่ะฉะนั้นเราก็ต้องเอาออกเนาะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเราก็ดู ใบมันเนาะความสวยงามของใบมัน ค่อยๆทำนะคะอย่าให้มันฉีกขาดเพราะว่าตอนที่เราห่อนะมันจะแตกเนาะฉะนั้นจะต้องระวังนิดนึง โอ้น้ำ นี่ มันจะมีทั้งแบบ กระหล่ำก็จะมีทั้งแบบหลายรุ่นเนาะเราก็เลือกเอารุ่นที่มันใบมันสวยๆนะคะใบมันสวยๆห่อได้แบบดีๆอ่ะ เราก็เอาออกเนาะ ถ้าตรงนี้มันไม่สวยเราก็แต่งตรงนี้ค่ะตัดแต่งมัน เอาตามที่เราห่อสะดวกสะดวกอ่ะ เป็นแบบนี้เนาะ นะคะ กะหล่ำเนี่ยคือกะหล่ำที่เขาดองใส่น้ำส้มใส่เกลือนะคะฉะนั้นมันก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ บางที่เขาทำเองนะเขาซื้อกะหล่ำมาแบบหลายสิบหัวมากเลยเหมือนแม่เนี่ยแกจะซื้อมาแบบเป็นกระสอบเลยค่ะแล้วก็มาดองใส่ถังพลาสติกใหญ่ๆอะค่ะแบบ ถังแบบ หลายลิตรน่ะ100 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำเพราะว่าเขาจะเอาไว้ทำกับข้าวได้ด้วยแล้วเขาจะเอาไว้กินกับพวกอาหารเขาอะค่ะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนผักดองบ้านเราอะแหละแต่ว่ามันจะไม่ออก เปรี้ยวเหมือนบ้านเรามันจะออกเป็นรสชาติเค็มแล้วก็ เปรี้ยวยังไงไม่รู้อะแต่มันก็คือผักดองนั่นแหละค่ะ นะคะเราก็ ทำไปจนมันครบเนาะเดี๋ยว เราทำเสร็จเราจะให้ดูอีกรอบนึงเนาะ โอเคค่ะ ข้าวเราเย็นแล้วเนาะเนี่ยค่ะมันเย็นมันก็จะ ปล่อยให้มันเย็นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เราแบบต้มจนสุกแล้วนะคะก็จะเป็นก้อนแบบนี้เนาะอันเนี้ย สามเนี่ยค่ะ3 อุ้งมือครึ่ง <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เราหั่นกะหล่ำที่ มันเหลือนะคะที่มันเปรี้ยวๆเนี่ยให้มันเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาตัวเนี้ยมาลองก้นหม้อไม่ให้มันแบบไหม้หม้อเพราะเราจะใส่น้ำลงไปไม่เยอะมากช่วงที่เราแบบ ต้มมันนะคะช่วงที่เราต้มมัน เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะฝานเป็นฝอยๆและทีเนี้ย หมูเนาะอันนี้มัน น่าจะโลกว่าค่ะ เราจะ ใส่ไปสัก น่าจะ เลยครึ่งมากกว่าครึ่งโลอ่ะ ไม่ใส่หมดนะคะเราก็จะใส่ อันนี้มือล้างสะอาดแล้วนะคะ มือล้างสะอาดแล้ว แต่เอาเก็บไว้นิดหน่อยนะคะเก็บไว้นิดหน่อย เนี่ยค่ะประมาณนี้ กิโลหนึ่งอะค่ะเนี่ยกิโลหนึ่ง เราก็ ใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวเนาะ ใส่ข้าวลงไป กะเอาก็ได้นะคะทำกับข้าวเราก็กะเอาเนาะ มันไม่ค่อยเห็นนะเราก็จะใส่ประมาณนี้ ค่ะ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบให้มีข้าวแบบ รู้สึกสัมผัสรสข้าวได้เราก็ใส่ลงไปเยอะหน่อย น่าจะ ไม่ถึงโลค่ะ เราก็จะ เครื่องปรุงแล้วเนาะเราก็จะใส่รสดีลงไปนะคะ อันนี้รสดีของไทยนะคะ เอาปรุงตามที่เราชอบเลยเนาะปรุงให้มันรู้สึก รสชาติแบบนัวๆนะอร่อยอร่อยอะค่ะเหมือนบ้านเราทำนั่นแหละ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราไม่มีกล้องนะคะฉะนั้นเราจะทำ รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรา ปรับนิดนึงก่อนค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผงชูรสนะคะใส่ไปหน่อยเนาะ แล้วแต่คนนะคะบางคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค เราจะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ลงไป เราจะใส่2ฟองนะคะ2ฟอง แล้วนี่คือผักชีนะคะ จะใส่ลงไปค่ะ เราจะเอาแค่ ตรงที่มันเป็นก้านเนาะไว้รอง ก้นหม้อเพื่อให้มันมี รสชาติของผักชีเนาะกลิ่นผักชีหรือว่าเอาไว้โรยข้างหน้า ด้วยก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็ มี รสดีกับผงชูรสเนาะเครื่องปรุงของเราจะใส่แค่นี้นะคะ ใส่แค่นี้แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาจะใส่เกลือค่ะใส่เกลือ โอเคเนาะ ก็จะเริ่มคั้นแล้วนะคะเดี๋ยวหาถุงมือก่อนเนาะ โอเคค่ะคลุกเคล้านะคะไม่ต้องคั้นนะคะแค่คลุกเคล้าเนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เรามีเนาะที่เราใส่ลงไปแล้ว เอากล้องสั่นอีก เวลาเราคลุกเคล้าแบบจนเครื่องปรุงมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ชิมดูแตะๆนะคะ เอาแบบ นิ้วแตะๆดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงถ้าชอบ ถ้ายังไม่พอแบบ มันยังนัวไม่พอ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ใส่ลงไปอีก เครื่องปรุงเรา ก็จะ ดิฉันทำกับข้าวดิฉันจะใส่รสดีนะคะ รสดี ถ้าเป็นฝรั่งแม่ย่าเนี่ยก็จะใส่แต่เกลือ ฝรั่งทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกลือเป็นตัวชูโรงหลักของเขานะคะ ในการทำให้แบบมันมีรสชาติเนาะ อันนี้พูดถึงในกรณีของแม่ย่าเราเนาะ เราไม่รู้ว่า บ้านอื่นทำยังไงเนาะ แต่ของคนไทยก็จะมีผงชูรสกับรสดีที่กินกันอยู่เนาะ แล้วแต่คนนะคะ โอเค หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือ กระหล่ำที่เราแบบเอา ตรงก็เรียกว่าอะไรเนี่ย พูดไม่ถูก คือเราแบบจัดให้มันเรียบร้อยแล้วให้ใบมันสวยงามแล้ว อะไรที่แบบมันตรงที่เราให้ตัดออก เราก็ตัดออกแล้วเนาะ เพื่อจะได้ง่ายในการห่อ เดี๋ยวเรา มาดูอีกขั้นตอนตอนห่อนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เราจะใช้หม้อเนี่ยค่ะ เป็นหม้อที่ทำให้พวก อาหารมันนิ่มเร็วอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรดิฉันจำไม่ได้ชื่อภาษาไทยอะ ที่มันจะทำให้พวกเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย มันเปื่อยเร็วเนาะ เนี่ยมันจะเป็น นะคะ มันจะเวลามันเดือดเนี่ย ควันมันจะออกมาจากรูตรงนี้นะคะ มันก็จะยกขึ้นแล้วก็ มีควัน เขา <laughs> เรียกควันหรือเปล่า ออกมาแล้วทีเนี้ยเราก็แบบถ้าเราปิดฝานะคะ มันจะทำให้อาหารที่เรา ทำเนี่ยเกิดความนิ่มเร็วพวกเนื้อหมูเนื้อวัวหรือว่าต้มอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ เราจะใช้หม้อนี้ในการทำเพราะว่ามันจะย่นเวลาเพราะว่าซามาเล่เนี่ยมันใช้เวลา ต้มนานอะเพื่อให้กะหล่ำมันนิ่มนะคะเพราะว่าเนื้อกะหล่ำเนี่ย มันหยาบเราอยากให้มันนิ่มเร็วเราต้องใช้หม้อเนี่ยแต่ถ้าเป็นหม้อธรรมดามันต้มอยู่ประมาณสัก หลายชั่วโมงอะ 2-3 ชั่วโมงอะถ้าเรากินแบบคนไทยไม่คิดอะไรมากเราอาจจะไม่จำเป็นต้องนิ่มเหมือนของฝรั่งแต่เห็นแม่สามีแกใช้หม้อธรรมดาแกก็ต้มทิ้งไว้ค่ะต้มไฟอ่อนๆทิ้งไว้เป็น3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราจะใช้เนี่ยเพื่อย่นเวลานะเราจะใช้เนี่ยค่ะ กะหล่ำฝอยกะหล่ำเปรี้ยวที่เราเนี่ยแหละเอามาใช้ห่อแหละที่แบบทำเป็นฝอยละเอามาลองก้นมันก่อนเนาะลองก้นมันก่อนเพื่อไม่ให้แบบ มันไหม้ เพื่อไม่ให้มันติดหม้อเพราะว่า เราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นขาที่มีขาแล้วก็เอาวางลงก่อน ไม่ให้อาหารมันติดกับหม้อโดยตรงอะค่ะ เราไม่มีตัวนั้นเนาะ เนี่ยค่ะผักชี ที่เรา เนี่ยค่ะเราก็จะใส่ลงไปเนาะ ที่ก้นมัน มันก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเก็บไว้นิดหน่อยเอาไว้ อันนี้เก็บไว้นิดหน่อยเอาไว้ปกข้างหน้าเวลาเราเอากระหล่ำเรียงลงแล้วปกแล้วก็เอาผักชีใส่นิดหน่อยค่ะ ผักชีที่เราตัดเป็นท่อนๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนห่อค่ะ โอเคค่ะเราใช้ช้อนเนาะตักมา กะเราดูจากไอ้เนี่ยนะคะไอ้กระหล่ำเนี่ยว่ามัน แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ไม่ใช่แผ่นสิใบเล็กใบใหญ่เราก็กะดูเอาแต่ว่าเห็นบางที่เขาบอกว่าใช้ใบ องุ่นนะคะใบสวยๆงามๆน่ะห่อได้เหมือนกันเพราะว่าองุ่นใบมันกินได้เนาะหรือว่าใบที่มันเป็นเหมือนที่ ใบมันคล้ายๆคะน้านะคะที่เขาเอาหัวมาตำน่ะอันนี้ก็ใช้ห่อได้เหมือนกัน ก็ดูแบบดิฉันอาจจะไม่ได้เน้นสวยงามนะคะ ดิฉันทำอะไรสวยงามไม่ค่อยเป็น นะคะ พับเข้าข้างหนึ่งก่อนนะคะพับเข้าข้างหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่สวยอย่าว่ากันนะคะเพราะว่าเราทำกินเองเนาะแล้วก็ข้างหนึ่งมันอยู่อย่างนี้นะคะเราก็ กดลงไปนะคะ ปกติไม่ค่อยทำคลิปอาหารเนาะเพราะว่า ทำกับข้าวฝรั่งไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าทำกับข้าวไทยนะเป็นอยู่ค่ะ นะคะมันก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบเนี้ย นะคะอันนี้พับเข้าก่อนเนาะพับเข้าก่อน อันนี้พับตอนที่มัน สุดแล้ว ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเหมือนปอเปี๊ยะไหม เราจะทำให้ดูอีกใบหนึ่งนะคะ นี่เนาะ เมื่อเราทำได้เยอะๆแล้วเราก็ไปเรียงในหม้อนะคะเรียง ดิฉันห่อไม่ค่อยเก่งนะคะ จะให้ดู ห่อเหมือนข้าวต้มบ้านเราแหละถ้าใครทำกับข้าวเก่งๆคงจะทำแบบง่ายเนาะแต่สำหรับเราเราแบบ ก็ทำได้นะแต่แบบไม่ใช่แบบมืออาชีพที่ออกมาสวยๆนะคะ ฝรั่งเขาจะกินไอเนี่ยกับ ถ้าเป็นสามีดิฉันเขากินกับ โยเกิร์ตเปรี้ยวค่ะเขาเรียก smântână เนาะที่นี่เนาะ โยเกิร์ตเปรี้ยวถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมือนว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะแต่มันจะออกแบบ เข้มข้นเข้มข้นนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ นี้เนาะ ไข่2 ลูกหมู น่าจะโลนึงแล้วก็ข้าวด้วยนะคะดิฉันใส่ข้าวไปอีกนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เนื้อหมูมันจะเยอะเกินแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยแล้วก็เลยใส่ข้าวลงไปด้วย ได้มา2 อันแล้ว เนี่ยค่ะ นะคะ ก็ ประมาณ3 ชิ้นอิ่มพอดี <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้แบบจนมันครบเนาะเยอะแล้วเราจะมาเรียงให้ดูนะคะ ก็ห่อไปนะคะ ตัวนี้ทำง่ายเนาะคะไม่มีอะไรเนาะมีแค่ ไข่แล้วก็ หมูสับแล้วก็ กะหล่ำเนาะกะหล่ำ ที่เขาขายเป็นหัวนะคะ เป็นแบบ ไม่รู้สิรู้สึกว่าง่ายที่สุดแล้วสำหรับเราไม่เหมือน น้องบางท่านเขาทำกับอาหารเก่งมากเลยน้องที่อยู่เมืองหลวงนะคะแต่เราทำอาหารไม่ค่อยเก่งเนาะเราก็ แม่สามีแกทำเก่งมากเลยแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้อยู่กับเขาด้วยเราก็เลยทำไม่เป็นนะคะต้องแบบระวังนิดนึงอย่าให้มันแตกนะคะถ้ามันแตกแล้วมันเวลาเอาไปต้มมันก็จะน้ำจะเข้าไปนะ หรือว่าเวลามันต้มก็เผละ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันจะออกมาจากเนี่ยค่ะจะออกมาจาก ตัวเนี้ย เราก็ตัดเอานะคะถ้าตรงไหนที่รู้สึกว่ามันนั่น เหมือนตรงเนี้ยถ้าใบมันโค้งเกินเราก็ตัดเอา ตัดตรงเนี้ยออกนะคะตัดตรง หัวมันออกนิดนึงเนาะ ง่ายๆค่ะ เขาเข้าใจอยู่แล้วล่ะฝรั่งเนาะถ้าแบบแฟนทำกับข้าวบ้านเขาไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะใบนี้มันจะใหญ่เกินไปเนาะ ต้องใส่นี่เข้าไปอีกนิดนึง มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะที่นี่มันก็ต้องทำกินเองเนาะมันไม่ได้แบบ ซื้อได้ ส่วนมากพวกนี้เขาก็จะทำตามเทศกาลนะคะพวก กับข้าวพวกนี้ก็จะมีตามเทศกาล เห็นที่เขาเห็นเขาขายนะคะเห็นเขาขายตามงานเทศกาลเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าปลายมันเยอะไปนะเราก็ตัดออกนะคะเพื่อจะได้จะพับลงง่ายๆเนาะ เพื่อจะได้พับยัดลงง่ายๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะมันก็เหมือนห่อปอเปี๊ยะ นี่ ทำสวยเหมือนกันแฮะคราวก่อนที่ฉันทำไม่ค่อยสวย โอเคเนาะ โอเคห่อเสร็จแล้วค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะมีทั้ง เล็กอันเล็กๆก็มีเพราะว่าใบกระหล่ำนะคะมันเล็กลงเล็กลงเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราก็จะมาเรียงใส่หม้อตัวนี้นะคะ หลังจากที่ ต้มไป สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องว่าให้กระหล่ำมันนิ่มแล้วก็ สักชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็โอเคแล้วนะคะแต่ถ้าแบบ ฝรั่งที่นี่เขาจะต้มแบบ ถ้าต้มหม้อธรรมดาประมาณ3 ชั่วโมงอะถ้าต้มหม้อตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะเอาอยู่แล้วค่ะคือให้กระหล่ำเนี่ย มันนิ่มตัวนะคะ เขาจะกินแบบนิ่มๆอะนะคะ เราก็เรียงเนาะเอามาเรียงในหม้อ เดี๋ยวเราเรียงเสร็จเราก็จะ มีน้ำที่แบบเอาลงหม้อนะคะโดยเป็นการใช้ น้ำเกลือน้ำผสมเกลือแล้วก็เทลงไปให้มันพอดีนะคะเพราะว่าหม้อตัวนี้มันไม่ต้องใช้น้ำเยอะเพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยระเหยออกนะมันเป็นหม้อแรงดันหม้อแรงดันเนาะทำให้พวกอาหารที่เราทำนะมันนิ่มได้นิ่มตัวได้ไว เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงเราเอาน้ำใส่นะคะ โอเคเนาะเราก็เรียงเสร็จแล้วค่ะก็ใส่ ผักชีลาวลงไป ข้างหน้านิดนึงเนาะมันจะเหลือเหมือนมันเหลือหมูนิดนึงนะคะที่เราทำเมื่อกี้กระหล่ำไม่พอเนาะใช้ใบเนี้ยค่ะใบที่เรา เนี่ย หั่นและเอามาโรยนะคะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่า กล้องเรามันเตี้ย เนี่ยค่ะโรยลงไปเนาะ
I need a better knife.
Big one not sharp.
A red one not sharp.
อีกคนหนึ่งกำลังทำต้มไก่นะคะ ต้มไก่ลาวต้มไก่เหมือนบ้านเราอะต้มยำไก่ อันนี้เราทำเขาทำอาหารไทยเราทำอาหารโรมาเนีย นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอาน้ำมาใส่เนาะ โอเคค่ะเราได้น้ำมาแล้ว น้ำเนี่ยเราไม่ได้ตวงนะคะเราจะกะให้มันพอดีกับ เนี่ยค่ะกับ ที่เราจะต้มเนี่ยค่ะให้น้ำในระดับน้ำมันพอดีกับตัวนี้ เราใช้เกลือนะคะเกลือ อันเนี้ยไม่ได้กะอันเนี้ยไม่ได้ตวงนะคะกะเอาว่า ให้มัน รสชาติมันออกนัวๆล่ะ เรากะเอาเราใช้เกลือกับ เราจะใช้เกลือกับรสดีนะคะรสดีเนาะ กะเอาค่ะ เราอยากกินรสชาติไหนเรากะเอาว่าคน ให้มันละลายเนาะแล้วค่อยเทใส่หม้อค่ะ เพราะว่าไอเนี้ยแหละมันจะตัวทำให้แบบรสชาติมันดีขึ้นเพราะว่า ให้เราก็คลุกไปแล้วละหมูกับพวก เครื่องปรุงอะแต่ว่าตัวเนี้ยเวลาต้มไปนานๆไอเนี้ยมันก็จะซึมเข้าไปในอาหารที่เราทำเนาะ ใครชอบรสชาติแบบใดก็ใส่ลงไปนะคะ ฝรั่งจะใส่แต่เกลือแต่ว่าคนไทยกินรสดีเนาะคนไทยก็เลยต้อง ใส่นี่ลงไปด้วยทั้งรสดีทั้งเกลือลงไปด้วย คนให้มันละลายเนาะ โอเคนะคะเราก็จะมาเทใส่หม้อเนาะ เป๊ะพอดีเลย ไม่ต้องตวงเลยค่ะพอดีเป๊ะเลย ใช้ฝา หม้อแรงดันนะคะ เวลามันเดือดนะคะมันก็ควันมันจะออกมาจากรูตรงนี้เนาะ กดลงไปค่ะแล้วก็ ตั้งให้มันตรงนะคะถ้าเป็นหม้อธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่ามันใช้เวลานานนิดนึงนะคะถ้าเป็นหม้อแรงดันมันจะใช้เวลาน้อยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่มันสุกแล้วนะถ้าฝรั่งเขาจะทำเยอะๆแล้วเขาใส่กล่องไว้แล้วก็ ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็กินได้ประมาณสัก 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะฝรั่งจะทำอาหารแบบนี้แล้วก็ใส่กล่องใส่ถุงใส่อะไรไว้เนาะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กินได้ 2-3 ครั้ง หรือเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแบบนี้เนาะ โอเคมาดูตอนที่มันสุกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเสียงมันนี่เห็นมีควันด้วยนะคะควันขาวๆ เนี่ยค่ะเนี่ย นะคะควันที่จะออกมาตรงนี้
Safety.
อันนี้เป็นวาล์วมันสำหรับแบบ ถ้ากรณีที่แบบ ควันไม่ออกแล้วมันจะเป็นตัวเนี้ยเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะ แบบต้มได้นานน่ะโดยที่แบบไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะเพราะว่ามันไม่ค่อยแบบระเหยเนาะน้ำไม่ค่อยระเหย ฝรั่งเขาจะใช้ตัวนี้แหละในการ ตุ๋นอะไรให้มันนิ่มๆอะค่ะตุ๋นพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย ให้มันนิ่มๆมัน ทุกบ้านมีนะคะที่เนี้ยฝรั่งใช้ทำทุกบ้านเลยไอเนี้ย <laughs> นั้นต้มไก่ค่ะต้มยำไก่บ้านเรา ต้มยำไก่ นะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แต่เราปล่อยให้มันเย็นละ นี่ก็ เราตัดออกมาดูนะคะ ก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบเนี้ย นะคะ ก็นิ่มกว่าครั้งก่อนเยอะมากเลย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราต้มใส่หม้อเนี้ย ครั้งแรกเราต้ม ครั้งแรกที่ทำเนี่ย เราต้มใส่หม้อธรรมดามัน กะหล่ำเนี่ยค่ะ มันจะไม่ นิ่ม มันจะยังแข็งอยู่ เพราะว่าเราต้มไม่นาน ครั้งแรกเราต้มแค่ ประมาณชั่วโมงครึ่ง สำหรับหม้อธรรมดาแต่หม้อ ความดันเนี่ยเราใช้ชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน แต่เราชิมดูแล้วมันนิ่มมากเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เนี่ยก็คือก็เรียกซามาเล่ของ อาหารโรมาเนียอีกแบบหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยววันหลังเรามาทำสลัดให้ดูนะคะ ไปและสวัสดีค่ะ